สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับแอมป์กีตาร์ ODAK รุ่น X หก S นะครับ แกะกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้นะโอ้โหสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับไมค์กีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ฟังก์ชันสามารถปรับเสียงได้หลากหลายนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีมาให้นะครับ ก็มีฟังก์ชันครอบคลุมหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ในส่วนแรกนะครับคือปุ่ม Connect นะครับ เป็นการเชื่อมต่อแอปของเราเข้ากับตัวแอมนะ โดยผ่านระบบบลูทูธนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ เป็นส่วนเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับ แล้วก็ volume ความดังเสียงนะครับ สามารถปรับได้หลายเสียงนะครับ หรือว่าต้องการปรับ อี คิว ที่ละเอียดก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับนี่แบบลักษณะนี้เนี่ยโอเค และด้านล่างนะครับจะเป็น modulation ต่างๆนะครับ สามารถปรับความนุ่มลึกได้นะครับ มีเสียงให้เลือกหลายเสียงเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของไมโครโฟนนะครับ ฟังก์ชันที่ให้มาก็จัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับ หน้าแรกจะเป็นส่วนของ volume นะครับโอเค กดเข้าไปจะเป็นปุ่มเปิดปิดเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เปิดปิด Equalizer ต่างๆนะครับ สามารถปรับ อี คิว ได้อย่างละเอียดเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ต่อไปลองฟังเสียงกันเลย